ตำรวจบางละมุงนะคะได้ใช้แผนปลอมตัวไปเป็นเด็กเซเว่นนะคะเพื่อที่จะล่อทำการจับกลุ่มสาววัย 20 ปีที่หนีหมายฉ้อโกงและเปิดบัญชีม้ารวบต่างด้าวเพิ่มได้อีก 5 รายในวันเดียวกันค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรบางละมุงจังหวัดชลบุรีพันตำรวจโทกรพงศ์สุขวิสิทธิ์รองผู้กำกับการสืบสวนและพันตำรวจโทวุฒิพงศ์กาสาสารวัตรสืบสวนได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนนะคะลงพื้นที่ปฏิบัติการติดตามจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับคดีฉ้อโกงและเปิดบัญชีม้าขยายผลจากเครือข่ายมิจฉาชีพออนไลน์เป้าหมายก็คือนางสาวกนกวรรณฉันกระโทกอายุ 20 ปีชาวจังหวัดนครราชสีมาผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดกันทรลักษณ์และหมายจับของศาลจังหวัดตากในข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชนสนับสนุนการนำเข้าข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์และเปิดบัญชีม้าให้กับมิจฉาชีพใช้ เจ้าหน้าที่นะคะได้ใช้แผนยุทธวิธีปลอมตัวเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อทำทีขับรถส่งของผ่านจุดนัดหมายก่อนที่จะอาศัยจังหวะเผลอนะคะเข้าทำการจับกุมตัวผู้ต้องหากลางทางโดยผู้ต้องหาก็อยู่ในอาการตกใจค่ะแล้วก็พยายามปฏิเสธในตอนแรกแต่ว่าภายหลังนะคะก็ยอมรับว่าเป็นบุคคลตามหมายจับจริง จากการตรวจสอบก็พบว่าบัญชีของผู้ต้องหานะคะเคยถูกใช้หมุนเวียนเงินกว่า 100,000 บาทในขบวนการหลอกลวงออนไลน์ซึ่งอยู่ระหว่างของการขยายผลไปยังเครือข่ายข้างต้น นอกจากนี้ในวันเดียวกันค่ะเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนก็ยังได้ปฏิบัติการเชิงรุกในพื้นที่ซอยนาเกลือ9หมู่ที่ 5 ตำบลนาเกลืออำเภอบางละมุงจับกุมผู้ต้องหาคดีหนีเข้าเมืองได้อีก 5 รายนะคะเป็นชาวเมียนมาทั้งหมดค่ะได้แก่นางลำนายโจแมนซันนายลมสันนายซูซูคายนายวินลิอาโดยทั้งหมดถูกแจ้งข้อหาเป็นบุคคลต่างด้าวอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาตตามพระราชบัญญัติตรวจคนเข้าเมืองปี 2522 มาตรา 81 เจ้าหน้าที่ค่ะได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมดนะคะส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายพร้อมกับยืนยันว่าจะเดินหน้าปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์และแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายในพื้นที่เมืองท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่องเพื่อสร้างความเชื่อมั่นและความปลอดภัยให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยว
ตำรวจสัตหีบบุกจับตู้สล็อตเถื่อน 49 เครื่องค่ะ โดยพบว่ามีชาวจีนนะคะควบคุมขนย้าย โดยทั้งนี้ก็เร่งสอบสวนนะคะ เชื่อมโยงแก๊งสแกมเมอร์จีนเทาค่ะ ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีพันตำรวจเอกคมสารคำตุ่นแก้ว ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสัตหีบ พร้อมด้วยรองผู้กำกับและเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนลงพื้นที่ตรวจค้นอาคารพาณิชย์แห่งหนึ่งค่ะในตำบลบางเสร่หลังจากที่ได้รับแจ้งจากสายลับว่ามีกลุ่มคนไทยและชาวจีนทำการลักลอบขนตู้เกมไฟฟ้าหรือตู้สล็อตเข้ามาในพื้นที่ โดยเมื่อถึงที่เกิดเหตุนะคะเจ้าหน้าที่พบชายชาวจีนทำหน้าที่ควบคุมการขนย้ายขณะที่คนไทยว่าจ้างแรงงานช่วยยกตู้และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ขึ้นรถบรรทุกเจ้าหน้าที่ก็ทำการขอเข้าตรวจค้นค่ะพบของกลางเป็นตู้สล็อต 49 เครื่องพร้อมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และอุปกรณ์กระจายสัญญาณอินเทอร์เน็ตอีกหลายชุดภายในอาคารก็ยังพบสติกเกอร์สีดำปิดทึบทุกบานหน้าต่างเลยนะคะเพื่อเป็นการป้องกันการมองเห็นจากภายนอก โดยตำรวจทำการควบคุมตัวผู้ต้องหาชาวจีนและคนไทยทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนสภ.สัตหีบเพื่อสอบสวนขยายผลงานนี้นะคะก็คาดว่าอาจเชื่อมโยงกับขบวนการสแกมเมอร์ชาวจีนเทาที่หลบหนีจากประเทศเพื่อนบ้านและเตรียมตั้งฐานปฏิบัติการในไทยค่ะ โดยท่านพันตำรวจเอกคมสันคำตุ่นแก้วท่านเปิดเผยว่าการจับกุมครั้งนี้เป็นการปรามก่อนเกิดการระบาดของตู้สล็อตผิดกฎหมายในพื้นที่พร้อมกับย้ำว่าจะเร่งขยายผลหาผู้ร่วมขบวนการทั้งหมดเพื่อดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
ส่วนทางด้านตำรวจสอบสวนกลางนะคะสามารถรวบเจ้าแม่ปอยเปตนะคะที่หลอกเปิดบัญชีม้านิติบุคคลเหยื่อนะคะสูญเงินไปกว่า50ล้านบาท ตำรวจสอบสวนกลางหรือว่า CIB นะคะบุกจับนางสาวน้ำผึ้งอายุ 35 ปีฉายาของเขานะคะก็คือเจ้าแม่ปอยเปตหลังจากที่พบว่าเป็นตัวการสำคัญจัดหาบัญชีม้านิติบุคคลให้เครือข่าย call center ข้ามชาติใช้หลอกลงทุนผ่านเพจปลอมแล้วก็เว็บไซต์เทรดหุ้นโดยมีกลโกงนะคะหลอกเหยื่อให้เข้ากลุ่มไลน์อ้างว่าสอนเทรดหุ้นก่อนที่จะชักชวนลงทุนสูญเงินร่วมกว่า50ล้านบาทตำรวจนะคะตามรวบได้ค่ะร้านอาหารย่านบางขุนพรหมตรวจพบหมายจับติดตัว4หมายในหลายพื้นที่ค่ะผู้ต้องหารับสารภาพนะคะว่าเดินทางข้ามไปยังฝั่งปอยเปตร่วมขบวนการ call center ของนายทุนจีนมีหน้าที่เปิดบัญชีและสแกนหน้าเพื่อรับเงินก่อนโอนต่อไปยังบัญชีเครือข่าย นอกจากนี้ค่ะกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ยังสามารถจับกุมนางสาวศศิมาศผู้ต้องหาคดีหลอกลวงออนไลน์และเปิดบัญชีม้าหลังพบเกี่ยวข้องกับการนำเข้าข้อมูลเท็จและระบบคอมพิวเตอร์และยินยอมให้บุคคลอื่นใช้บัญชีธนาคารและหมายเลขโทรศัพท์โดยมิชอบเจ้าหน้าที่ได้เข้าจับกุมได้บริเวณหน้าแฟลตแห่งหนึ่งในเขตสายไหมกรุงเทพมหานครหลังสืบสวนจากคดีผู้เสียหายถูกหลอกซื้อเหรียญเกมออนไลน์รวม 1,910 บาท ตรวจสอบพบว่าผู้ต้องหานะคะเคยถูกออกหมายจับมา2ครั้งจากคดีหลอกลงทุนเทรดหุ้นและต่างประเทศมูลค่าความเสียหายกว่า 71 ล้านบาท